สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เพลินๆนะครับผมก็ปล่อยเด็กๆเล่นนะครับผมเช่นเคยนะครับนะ นี่คำนี้เลยนะครับ Welcome <laughs> แวะมาหากันได้นะครับผมมามาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับเด็กๆที่คอกนะครับนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะครับนะก็ แวะมาได้นะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับผมผมก็เพลินๆนะครับผมสำหรับการเลี้ยงหมาของผมนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูเด็กๆกันครับไป อะไรลูกเดี๋ยวหกนะ เป๋าตังนะครับ เพลินๆกับเป๋าตังกับบ้องตันนะครับ เนี่ยเป๋าตังนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับผม อากาศดีเหมือนครึ้มๆ เมื่อตอนกลางวันตอนบ่ายนะครับผมฝนก็ตกนะครับนะ ฝนตกมาแล้วรอบหนึ่งนิดนึงนะครับ อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ ปล่อยเย็นได้อย่างเดียวนะครับผมสำหรับเด็กๆที่คอกผมนะครับนะ อ่ากินมั่วซั่วแล้วเนี่ย เป๋า เรียกบ้องตันมาดิบ้องตันไปไหนเนี่ย บ้องตัน ตัน บ้องตัน คลุมผ้าไว้ ให้แมวมันขี้นะครับ ไม่ให้น้องแมวไม่ให้น้องแมวมาขี้ที่บ้านดินทรายก็ยังมีประโยชน์อยู่ ไม่รู้จะทำอะไร ตัน ตามหาบ้องตันกันครับ นี่แล้ว นี่ก็เป็นต้นไม้ พวกนี้ก็ยังไม่ได้ขยายเลยครับต้นไม้ที่บ้านมานี่มา ตัน มานี่เร็ว มานี่ มา เร็ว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  มาหากินยามา มาเร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่ เปล่า ดูครับต้นไม้ ต้นสักครับ มามาแล้วมาแล้ว นี่ก็ยังไม่ได้ขยายนะครับเนี่ย <laughs> มีต้นตายด้วย สำหรับต้นไม้นะครับนะ มาแล้ว อ่ากินหมดละ มันกินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ กินมั่วเนี่ยบางตัน หืม โอ้ เจอเพี้ยแล้ว เต็มหัวเลยรอบนี้ เหนื่อยแล้วนะ หืม เหนื่อยแล้ว อ้วนเอ้ย มองตันนะครับ จีบได้นะครับผมสำหรับสาวๆนะครับนะ นี่มองตัน ตันทุกส่วนนะครับผมดูคอครับผมคอใหญ่มาก หัวกลมนะครับ <laughs> เหนื่อยแล้ว นี่อ้วนเหนื่อยแล้วเหรอ แหว หน้ามันแน่ อุ้ย ทำไมอ่ะ <laughs> เหนื่อยละไปเหนื่อยก็เข้าคอกดีกว่า เหนื่อยเข้าคอกดีกว่า เหนื่อยก็เข้าคอกดีกว่าครับผม ยิ้มให้สาวเลยยิ้มให้สาวเออยิ้มให้สาว ยิ้มให้สาวโอ้โอ้ เปื้อนหมดกางเกงพ่อดูดิ กินหญ้าแล้ว เพลินๆนะครับผมไม่มีอะไรมากนะผม คลิปนี้พีนี้มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะผมมาพูดคุยกันได้นะผมนะ มองตันนะครับ ตัวนี้ สาวๆสนใจก็จีบดูได้นะครับผมนะ คุยกันได้นะครับผมเรื่องผสมนะครับนะสำหรับบ้องตันนะครับ เป่าตังไปแล้วเมื่อกี้เป่าตังร้อน เอาไป ใส่กับพัดลมแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้นะครับนะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ้องตันกับเป๋าตังด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับนะ อันนี้ตอไม้นะครับ ตอไม้ พอดีพี่สาวของเพื่อนให้มานะครับ นี่ไม่ฟื้นเลยนะครับสำหรับกล้วยไม้นะครับ ตายขนาดรดน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเขาน่าจะปลูกนั่นแหละ เขาให้มาประดับบ้านนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ดูเต็มๆ อย่างเงี้ย นะบ้องตัน โอเคครับผม ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ